ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราดูเจ้าเนี่ยฮะมัลติมิเตอร์ครับ ตัวนี้นะครับเพิ่งสั่งมา621ของยี่ห้อ ANENG นะครับ นี่นะครับ Smart มัลติมิเตอร์นะครับ 621A ครับผม หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ กล่องก็เป็นแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ ทีนี้ก็มีคู่มือมาให้2เล่ม ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับ ก็มี สายวัดอุณหภูมินะฮะ แล้วก็มี สายวัดนะครับสายวัดเขาก็จะมี ฝาครอบมาให้ด้วยนะครับฝาครอบ2ตัวนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็มีสายคีบ เวลาเราคีบหนีบอะไรเงี้ยฮะเราก็ต่อไปเลย นี่นะครับสายคีบ ครับก็ไม่มีอะไรครับมีแค่นั้น ก็มาแกะเลยฮะ แกะไปพร้อมๆกันนะนี่ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มี แผ่นรองนี่ครับจะเห็นได้ชัดนะแผ่นพลาสติกรองไว้ กันรอยครับแล้วก็แขนสีแดง นี่นะครับสวิตช์ปิดเปิดอยู่ข้างบน นี่ครับก็กว้างอยู่นะฮะ กว้างอยู่ กว้างเท่าไหร่20ไม่ถึง20อ๋อไม่ต้องอันนี้ดีกว่าครับนี่มี3ช่องจะได้ไวหน่อย นี่นะครับ นี่ ข้างๆเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวถอดออกมาดู เลยฮะ นี่นะครับ ด้านข้าง เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับมีช่องเสียบ USB อ๋อลืมบอกไปมีสายด้วยครับสาย USB ผมเสียบต่อไปแล้วนี่คือสายครับ นี่นะครับ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิด ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็รูเสียบ3รูแค่นั้นนะฮะ แล้วก็ไฟ หน้าจอ LED 4ดวงนะครับ4ดวงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องมาลองเปิดดูก่อนเปิดเครื่องก่อนนะครับ กดแช่นะฮะ1 2 3 3วิฮะ3วินาที auto ขึ้น auto เลย กด auto ปุ๊บ ลองเสียบสายนะฮะ เสียบสาย แป๊บนึงครับ สาย แดง แดงเข้าแดง นะครับ กระดำรีวิวแบบชาวบ้านนะฮะ แล้วก็ ทีนี้เราก็มาดูหน้าจอสัมผัส แตะนิดเดียวครับ นี่วัดค่าโอห์ม นี่วัดค่าไดโอดนะครับไดโอดหลอดไฟ LED กดซ้ายมือ แล้วก็ฟาเรนไฮต์กดครั้งที่3ฟาเรนไฮต์ซ้ายมือนะครับ แล้วก็องศานะครับเอาไว้สำหรับวัดอุณหภูมิอันนี้แน่นอนครับเดี๋ยวไว้สำหรับวัด สายวัดเจ้าตัวนี้ อุณหภูมินะครับตอนนี้28องศากลับอีกทีนึง กลับ auto นะครับ โหมดนี้ผมไม่รู้ครับผม DC นะฮะ อันนี้โหมด capacitor วัดค่าป่า อันนี้โหมดไฟอ๋อเปิดไฟอยู่ก็ร้องอย่างนี้เลยนะครับ มีไฟนะครับนี่ จี้เข้าไปอย่างนี้ปิ๊บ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 ไฟแรงสูงจะร้องอย่างนี้เลยนะครับนี่ใกล้ไฟแล้ว auto เหมือนเดิม กดทีหนึ่งกดแช่ เป็นลายนะครับ ลองวัดดูเลยฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นี่นะครับจิ้มเข้าไปเลย จะได้รู้ เส้นนี้นะครับขั้วนี้เป็นลายนะครับ ขั้วนี้ไม่มีนิวตันนะครับ อันนี้ลายเห็นได้ชัดนะครับเวลาเขา กระแสไฟแรงสูงเขาจะเตือนนะฮะปื๊ดวิ่งมาถึงสุดนี้เลยครับแถบเขา เอาออก แล้วกดอีกทีก็ auto เอาอีกเดียวก็ได้ฮะ นี่ มีไฟแรงตึ๊ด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 แต่เริ่มตึ๊ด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 อย่างนี้ไม่ค่อยแรง โอเคครับ auto แล้ว ต่อไปก็วัดค่าไดโอด แบบ auto นะฮะ auto เลย รวดเร็ว ไม่ได้กดไปไหนนะครับ แบ็คดังแป๊กแป๊กแป๊กอย่างเงี้ยเนี่ย K โอห์มฮะ 1.8เป็นอะไรเขาเรียก บอกไม่ถูกฮะ แล้วก็ลอง ต้านทาน นี่นะครับ มองไม่เห็นเดี๋ยว นี่นะครับ นี่นะฮะ เขาจะแป๊กทีหนึ่งนี่โหมด auto นะครับเนี่ย โหมด auto ครับ แล้วก็ วัดไฟ ถ่าน AAA ไทยก็นะฮะลองมาวัดแรงดันไฟ DC นะครับตอนนี้อยู่ในโหมด auto นะครับ ว่า แบตเตอรี่ ออกจากบอร์ด BMS มาเท่าไหร่ ยังไม่ทันจิ้มเลยครับแป๊กครับ นี่นะครับ 13.20 13.20 นะครับ นี่นะ ยังไม่ทันจิ้มเลย แป๊กทำงานไวมากครับ นะฮะ เดี๋ยวเราไปโหมด นี้ครับ สะท้อนอีก กดไป1ที2ทีไปนี่นะครับ หลอดไฟ LED นี่นะครับ ไม่ใช่ปิดขั้ว เดี๋ยว กดลบ ลบสั่งสั้นนะครับ แล้วก็บวกนี่นะครับไฟติดนะครับ ค่าขึ้นแล้วนะฮะโอเค แล้วก็ต่อไปก็กลับไป กดอีกทีหนึ่งวัดอุณหภูมิฟาเรนไฮต์องศานะครับกดอีกทีก็เป็น auto ตัวนี้น่าจะเป็น capa ตัว C ฮะวัดตัว C capa ลองดูครับ ขั้วไหนขั้วลบ นี่นะครับ capa ปึ๊ก ปึ๊กนี่นะครับ วัด capa นะฮะ3 จุด ไม่รู้เก็บไฟเท่าไหร่ ไม่น่าตรงนะตัวนี้ ฟลัด โอเคครับ เดี๋ยว เรามาแกะกันดูเลยข้างในเป็นเรามาแกะดูแล้วนะฮะเปิดฝาออกมาเลยครับ จะได้รู้ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับแบตเตอรี่ 3.7 โวลต์นะครับ ลิเธียมน่าจะพอลิเมอร์ 500 มิลลิแอมนะครับ500 มิลลิแอม 1.85 Wh นี่นะครับ แล้วก็มี เจ้า หลอดนี้นะครับหลอดนี้นะครับ LED 4ดวงนะครับ4ดวงนี่นะฮะ แล้วก็มีฟิวส์ด้วยนะครับมีฟิวส์ด้วยกันเวลามันช็อตเปลี่ยนฟิวส์ตัวนี้เราต้องรื้อออกมาดูฮะ ตัวต้านทาน มีอีกหลายๆอย่างนะครับดูนะครับ นี่นะครับ กล้องก็ใส่ต้องซื้อใหม่ไม่มีคุณภาพนะ ไม่โฟกัส นี่นะครับ จะเวลาแบตเสียเราได้เปิดยังไงก็ต้องเปิดฮะ ถ่านแบตเตอรี่ก็โอเคอยู่นะครับนี่ แต่ว่า500มิลลิแอมป์เอง เขียนมาชัดเจนนะฮะ โอเคนะครับ ไม่รู้จะประกอบเข้าเหมือนเดิมเปล่า <laughs> โอเคครับผม เพื่อความสะใจครับต้องเปิดดูให้หมด ครับโอเคทีนี้เราก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมแล้วนะฮะเกือบไม่รอดนะครับเมื่อกี้นี้ สวิตช์ตัวนี้กระเด็นหายไปไหนไม่รู้เกือบหาไม่เจอ ครับก็ออกมาได้เป็นแบบนี้นะฮะ ก็ เดี๋ยวมาดูจะกดไล่ทีละตัวเลยนะฮะซ้ายมือสุด ดูกันเอาเองนะครับ นี่2ที3ที นี่นะครับฟาเรนไฮต์แล้วก็องศา4ทีก็กลับไป auto นี่ MV นี่นะครับ อ่านค่าอะไรสักอย่าง1ที2ทีนี่นะครับ นี่นะครับ auto แล้วก็นี่ครับ วัด capa ค่า C 1ที auto นะครับ ทีก็เหมือนเดิม นี่นะครับ แล้วก็มาลาย วัดกระแสเนี่ยกดแช่อีกทีหนึ่ง นี่นะครับ แล้วทีนี้ตัวนี้ก็คือ เดี๋ยวตัวล็อกค่าก่อน เดี๋ยววัดลองวัดฟิวก่อนนะ วัดฟิว นี่นะครับลองดู โอเคนะครับ ล็อกค่าเดี๋ยวลองล็อกค่าดูฮะเอาไหม เดี๋ยวนะครับเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ทันตัวนี้เป็นตัวล็อกค่านะฮะ ล็อก เอาใหม่ครับ ปึ๊บ ไม่ทันครับตัวนี้ ล็อกเอาไว้ แล้วทีนี้เรามาดู ไฟนะครับกดตัวนี้ ขวามือสุด LED นี่นะครับออก4ดวงนะครับ โอเคนะครับ กดอีกทีนึงจบ เรามาดูว่าเขาจะกว้างขนาดไหน เทียบกับเจ้าโทรศัพท์ vivo รุ่นนี้นะครับ vivo กว้างความยาวก็ดูเอาเองนะฮะนี่ครับ นี่นะครับวัดแบบนี้ก็โอเคอยู่นะครับ นี่ฮะ ดูนะครับ อันนี้ 6.2 นิ้วนี่นะครับ ก็โอเคนะฮะ นี่ นะครับ หน้าจอสัมผัสไวมากนะครับ สัมผัสไวมากเลย เดี๋ยวลองเสียบชาร์จให้ดูก่อน เอาความรวดเร็วครับ เดี๋ยวเสียบ ปั๊บ นี่ หน้าจอเขาจะดับไปเลยนะเวลาเสียบ แบตเตอรี่ขึ้น นี่นะครับ ออกปุ๊บ ลองกดดูอีกทีหนึ่ง มาเหมือนเดิมนะฮะ auto เหมือนเดิมนะครับ โอเค ตรงนี้เขาเขียนว่า 10 แอมป์น่าจะ รับกระแสสูงสุด 10 แอมป์นะฮะ น่าจะใช่ ผมก็บ้านๆเนี่ยใช้ได้หมดทุกคนครับพ่อบ้านแม่บ้านมีติดบ้านไว้ครับ ช่าง เป็น auto ไม่ต้องวัดย่านนะครับ ไม่มีวัดย่าน auto ทุกอย่างเลย ทุกอย่างเลยนะครับ วัดไฟ 220 โวลต์ได้อะไรได้เหมือนกันหมดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ บอกราคาใน นี้นะครับ ในวิดีโอเนี่ยนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้นิดหนึ่งครับ ครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ